ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ อะ ทำอะไร อยากเล่นอะไรลูก อ๋ออ๋ออ๋อ ทำอะไรล่ะ อะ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 ทำอะไร เล่นอะไรคะ อะน้ำลายไหลแล้ว อันไหนอันไหน ทำอะไรคะ กินได้ยังไงล่ะ มันกินไม่ได้ แอะแอะ ยังอีกนะ กินไม่ได้ ฮะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ สาวน้อยขำขำขำ ขำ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 อะไรคะ ขำอะไรคะ อะ อะอะกินได้เหรอ กินไม่ได้ กินไม่ได้ เอ๊ะ ปั้นหยาดื้อป่ะคะ ไหนแล้วล่ะ ดื้อไหม อันไหนอันไหนอันไหน อันไหนอันไหนขำขำอ่ะอ่ะ อ๋อ มันกินไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่ของกิน